สรุปกิจกรรมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา ให้กับนักศึกษา กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ณ กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ในวันที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ได้ดำเนินการสอบวัดผลปลายภาคเรียนที่ สอง ทับสองห้าหกสี่ จำนวน ห้า สนามสอบ การศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลเหล่ายาว จัดโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำข้าวเกรียบ จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง และรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างพื้นฐาน จำนวน สามสิบห้า ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลเหล่ายาว การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.ตำบลหนองปลาสวาย กศน.ตำบลศรีเตี้ย กศน.ตำบลป่าพลู และ กศน.ตำบลเหล่ายาว จัดโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการลดใช้สารเคมีในการเกษตรเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชนในพื้นที่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.ตำบลหนองปลาสวาย กศน.ตำบลศรีเตี้ย กศน.ตำบลป่าพลู และ กศน.ตำบลเหล่ายาว จัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว สู้ภัยโควิด สิบเก้า ทำกิจกรรมเพาะกล้าผักสวนครัวให้กับชุมชนในพื้นที่ การจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ วันที่ สิบเจ็ด และ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กศน.ตำบลเหล่ายาว และ กศน.ตำบลบ้านโฮ่ง จัดกิจกรรมสูงวัยใส่ใจสุขภาพให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่ วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลป่าภู กศน.ตำบลศรีเตี้ย และ กศน.ตำบลหนองป่าสวาย จัดกิจกรรมชีวิตสดใสสูงวัยอย่างมีความสุข ให้กับประชาชนในพื้นที่ การศึกษาตามอัธยาศัย บรรณารักษ์และครูกศน.ตำบล ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน Library Delivery เพื่อนำสื่อหมุนเวียนวารสาร ณ บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ชมรมคนลำพูนรักการอ่าน ลำพูน Reading Club ณ กศน.ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการห้องสมุดชาวตลาด เพื่อนำสื่อวารสารให้บริการกับประชาชนในพื้นที่